สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ตุ๊กตาจะให้โฮเรซังพาเพื่อนๆไปเข้าสวนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูโฮเรซังกันค่ะว่าโฮเรซังพาเราไปทำอะไรที่สวน ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้โฮเรสวัสดีเพื่อนๆหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้โฮเรจะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนมาทำอะไร
ปลา ตัดหัวปีกับ กล้วย <laughs> กล้วยนะครับ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนๆก็ต้องพยายามเข้าใจนะคะ
<laughs>
ไปเลยดีกว่า
ครับ
แดดร้อนมาก
แต่ว่าอันนี้ก็ได้แล้วนะ
ใช่มะเขือพวงก็เริ่มเก็บได้แล้วค่ะ เม็ดแก่มากเลย นี่ค่ะ
ได้ไหม
อันนี้ ให้ อันนี้เราจะตัดเอาไปทำอะไรนะอาจารย์
อ๋อจะไม่ได้ทำอะไรนะ
ยำหัวปี
ยำหัวปีครับ
ใส่ปลากระป๋อง
ใส่ปลาใส่ปลากับยำหัวปี
ใส่ปลา
ใส่ปลากระป๋องครับ
ปกติเขาเลยกินว่ายำปลากระป๋อง
กินได้กินได้อร่อยอร่อยด้วย
ให้ ลูกเป่งแล้วนะคะ
ได้ ได้ไหม
เล็กๆแต่ว่าลูกเป่งให้ตัดเลยดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวน่าจะไม่ทัน นกนะ
อืม
หวังว่ากล้วยติดแรงก็จะยังอุตส่าห์มีให้กินให้
ได้ไหม
ระวังนะให้ ไหนขอดูสิ
แต่ว่า
โอ้ย ลูกเป่งมากนะคะเพื่อนๆ แก่จัดละอ้วนตุบเลย
<laughs>
โอเค
ครับ
ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้กล้วยน้ำว้า แล้วก็ หัวปี ตุ๊กตาจะเอาหัวปีไปยำปลากระป๋องนะคะ เราไปยำหัวปีใส่ปลากระป๋องกินกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆยำหัวปีใส่ปลากระป๋อง สูตรนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าแซ่บมากๆยังไงตุ๊กตาก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ